การเขียนวงจรไฮดรอลิกแบบกึ่งอัตโนมัติ 1 กระบอกสูบก็จะมีขั้นตอนในการเขียนดังต่อไปนี้ครับ อันดับแรกนะครับให้เราเปิดโปรแกรม Festo FluidSim ที่เป็นส่วนของไฮดรอลิกขึ้นมานะครับ ทีนี้ให้เราไปเปิดหน้ากระดาษเปล่าขึ้นมา 1 แผ่นนะครับ เพื่อที่จะเตรียมเขียนงานนะครับ ทีนี้วงจรของเราจะมีอยู่ด้วยกัน 2 วงจร วงจรแรกเป็นวงจรกำลังนะครับ วงจรที่ 2 เป็นวงจรควบคุม เราเขียนวงจรกำลังกันก่อนนะครับ วงจรกำลังนะครับ เครื่องมือหลักที่เราใช้ก็คือคำว่าไฮดรอลิกนะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวกทีหนึ่งครับ ก็จะมีอุปกรณ์แยกออกมาอีกนะครับ สัญลักษณ์แรกที่เราจะใช้ก็คือกระบอกสูบ กระบอกสูบอยู่ในคำสั่ง Actuator นะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวก เสร็จแล้วให้เราเอาเมาส์ไปคลิกสัญลักษณ์ของ กระบอกสูบทำงานแบบ 2 ทางนะครับ ที่เป็นแบบธรรมดานะครับ จริงๆเราใช้ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็น ชนิดมีซีลกันกระแทกแล้วก็ปรับค่าได้นะครับ เราใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ อันนี้เราจะใช้ให้ตรงตามในงาน เราใช้เป็นตัวนี้ หลังจากนั้นนะครับ บริเวณปลายกระบอกสูบก็จะมีแถบเส้นสเกลบรรทัดในการวัดระยะการเคลื่อนที่ปลายก้านสูบ สัญลักษณ์ที่เราใช้ก็คือตัวนี้ครับ ให้เอาลากออกมาเลยนะครับ แล้วมาวาง นะครับ เราก็จะได้สัญลักษณ์ตัวนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดไปครับเป็นการ เลือกสัญลักษณ์ในส่วนของวาล์วบังคับทิศทางนะครับ วาล์วบังคับทิศทางจะอยู่ในคำสั่งคำว่าวาล์วให้เราคลิกที่เครื่องหมายบวก นะครับ แล้วก็มาคลิกตามรูปนี้อีกทีนึงนะครับ วาล์วที่ใช้เป็นวาล์ว 4/2 ตัวนี้นะครับ ดึงออกมาได้เลย เสร็จแล้วดับเบิลคลิกที่ตัววาล์วนี่ได้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะใส่ในส่วนของกลไกบังคับการทำงาน นะครับ ด้านนี้เราใส่เป็น solenoid ครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งครับ เราใส่เป็นสปริงให้เราคลิกนะครับ เราก็จะได้รูปออกมาตามที่เราต้องการนะครับ แล้วกดโอเค ก็จะได้วาล์วออกมาแล้วนะครับ ถัดไปครับเป็นในส่วนของแหล่งจ่ายนะครับ แหล่งจ่ายของระบบไฮดรอลิกจะอยู่ในคำสั่ง Supply E-main นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเราจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นชุดต้นกำลังตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมเลือกใช้เป็นชุดต้นกำลังตัวนี้ เมื่อได้แล้วก็ทำการลากวงจรให้เกิดเป็นเส้นวงจรขึ้นมานะครับ ตาม รูปเลยนะครับ อันนี้ให้ดับเบิลคลิก เลือก Shut Up นะครับ กดโอเค ส่วนรู B ให้ต่อเข้าด้านนี้นะครับ รู A ก็ต่อเข้าตรงกันข้าม เราก็จะได้วงจรเกิดเป็นเส้นวงจรขึ้นมานะครับ หลังจากนั้น ทำการใส่โค้ดให้กับอุปกรณ์นะครับ การใส่โค้ดเราเลือกที่คำสั่งตามรูปนี้นะครับ เสร็จแล้วเลือกเป็นเทคข้อความออกมาวาง หลังจากนั้นให้เราดับเบิลคลิกที่เทคแล้วก็ใส่โค้ดลงไปครับ อันนี้ใส่เป็น 1.0 แล้วกดโอเคนะครับ ส่วนวาล์ว 4/2 ตัวนี้เราใส่โค้ด เป็น 1 กดโอเคนะครับ ก็จะได้ออกมาตามนี้ ส่วน solenoid นะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกให้เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่รูโค้ดของ solenoid เราก็จะใส่ในช่อง label นี้เลยนะครับ ใส่เป็น y 1.2 เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยครับ หลังจากนั้นครับในส่วนของแท็บสเกลบรรทัดนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แถวแรกนะครับ ช่อง label ให้ใส่เป็น s 1.4 นะครับจุด4ส่วนตัวเลขตรงนี้นะครับ ให้ใส่เป็น 0 ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ begin กับ end แถวที่ 2 ใส่เป็น s 1.3 นะครับ ค่าตัวนี้เราใส่เป็น 200 นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยครับ เราก็จะได้ ส่วนต่างๆของ วงจรกำลังนะครับ ขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นการเขียนวงจรควบคุมนะครับ วงจรควบคุมเราก็จะเลือกใช้คำสั่งคำว่า electrical control เป็นหลัก ก็คลิกที่เครื่องหมายบวก สิ่งแรกที่เราจะต้องใส่ในส่วนของวงจรกำลังก็คือวงจรควบคุมนะครับ ก็คือแหล่งจ่ายกระแสไฟ ก็จะอยู่ในส่วนของ power supply นะครับ บวก 24 โวลต์นะครับ เป็นไฟขั้วบวกของเรา ส่วน 0 โวลต์เราใช้เป็นขั้วลบนะครับ เราได้ power supply ออกมาแล้วนะครับ แหล่งจ่ายกระแสไฟ หลังจากนั้นครับสัญลักษณ์ที่ใช้ครับ อันดับแรกเป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของสวิตช์ปุ่มกดนะครับ อยู่ในคำสั่งสวิตช์คลิกที่เครื่องหมายบวก แล้วก็เลือกตัวแรกตามรูปนะครับ สวิตช์ที่ใช้เป็น push button สวิตช์แบบหน้าสัมผัสปกติเปิดก็คือตัวนี้ครับ สังเกตสัญลักษณ์ให้ดีนะครับ เอาให้ตรงตาม งานของเราที่เราใช้งานนะครับ ถัดไปครับเป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของหน้าสัมผัส หน้าสัมผัสจะอยู่ในคำสั่งที่ 2 ตามรูปนี้นะครับ General Switch คลิกที่เครื่องหมายบวก หลักๆ หน้าสัมผัสเราจะใช้เป็นหน้าสัมผัสแบบ 2 ขานะครับ 2 ตัวนี้นะครับ แบบ 3 ขาเอาไว้ก่อนนะครับ หน้าสัมผัสตัวแรกที่เราใช้เป็นหน้าสัมผัสแบบปกติเปิดครับ ตัวนี้นะครับเราดึงออกมา มาวาง ถัดไปครับปกติปิดนะครับ หน้าสัมผัสแบบปกติปิดเราก็ใช้นะครับ ดึงออกมาอีก 1 ตัว หลังจากนั้นเป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของรีเลย์ครับ รีเลย์จะถูกเก็บไว้ตรงคำสั่งคำนี้นะครับคำว่ารีเลย์สัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือตัวนี้ครับ รูปสี่เหลี่ยม ดึงออกมาครับ แล้วมาวาง นี่ขยับหน่อยนะครับ วงจรรู้สึกวงจร ก็จะยาวหน่อยนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ให้ทำการดับเบิลคลิกที่สัญลักษณ์แต่ละตัวเลยนะครับ เริ่มต้นเป็นการดับเบิลคลิกที่สัญลักษณ์ของสวิตช์ push button นะครับ ตัวนี้ ให้เราใส่โค้ดนะครับ ตัวนี้เราใส่เป็น S 1.2 กดโอเคนะครับ ส่วนตัวถัดมาครับหน้าสัมผัสตัวนี้เราใส่เป็น S 1.4 กดโอเคนะครับ ส่วนบริเวณรูหมายเลข3นะครับ เราจะเปลี่ยน จากหมายเลข3เป็นเลข1ให้เราดับเบิลคลิกแล้วก็เปลี่ยนตัวเลขเป็นเลข1นะครับ กดโอเค เพราะว่าขั้วที่เราใช้เนี่ยเราใช้เป็นขั้วหมายเลข1นะครับ ตัวถัดมาครับดับเบิลคลิกที่สัญลักษณ์ ตรงช่อง label ตัวนี้ให้ใส่เป็นโค้ด S 1.3 นะครับ แล้วกดโอเคได้เลยครับ ส่วนด้านล่างครับสัญลักษณ์ของรีเลย์นะครับรีเลย์ตัวนี้ดับเบิลคลิกเข้าไป ช่อง label ใส่เป็น K1 แล้วกดโอเคครับ เราก็จะได้โค้ดของอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราลากให้เกิดเป็นเส้นวงจร นี่นะครับตามนี้เลย ลากให้เกิดเป็นเส้นวงจรขึ้นมานะครับ เราก็จะได้วงจรขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ถัดไปครับสัญลักษณ์ที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของหน้าสัมผัส หน้าสัมผัสก็อยู่ในคำสั่งสวิตช์เหมือนเดิมนะครับ เลือกตรงคำว่า General Switch หน้าสัมผัสแบบปกติเปิดนะครับ ที่เราจะใช้ดึงออกมา 1 ตัว เสร็จแล้วดับเบิลคลิกนะครับ ตรงช่อง label ตรงนี้โค้ดเราใส่เป็น K1 นะครับ เราจะให้หน้าสัมผัสตัวนี้เป็นหน้าสัมผัสของ K1 นะครับ ส่วนรู ด้านบนนะครับ จากเดิมที่เป็นเลข 3 เราไปเปลี่ยนให้เป็นเลข 1 นะครับ เพราะว่าขั้วที่เราใช้ในการ ต่อวงจรจริงนะครับ เราใช้เป็นขั้วหมายเลข 1 เสร็จแล้วลากให้เกิดเป็นเส้นวงจร ตามรูปนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะได้ วงจรในส่วนของรายที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับเป็นการเขียนวงจรในลายที่ 3 นะครับ ลายถัดไป สัญลักษณ์ที่เราใช้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ หน้าสัมผัสแบบปกติเปิดนะครับ แล้วโค้ดที่เราใส่จะใส่เป็น K1 เราสามารถ Copy ตัวนี้ไปได้เลยนะครับ คลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็วางในพื้นที่ว่างๆนะครับ แล้วก็วาง เราก็จะได้ตัวนี้ออกมา ถัดไปเป็นสัญลักษณ์ของ solenoid นะครับ solenoid จะถูกเก็บไว้ในคำสั่ง relay สัญลักษณ์ของ solenoid ก็คือตัวนี้ครับ ดึงออกมาได้เลย เสร็จแล้วทำการดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อใส่โค้ดลงไปในช่อง label นะครับ ตัวนี้ใส่เป็น y 1.2 เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยครับ คราวนี้เราก็มาลากให้เกิดเป็นเส้นวงจรขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็จะได้วงจรขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้มาทำการทดสอบวงจรกันนะครับ โดยการกด start ด้านบนก่อนเลยครับ คราวนี้ผมจะทำการทดสอบโดยการคลิกที่สวิตช์ในส่วนของวงจรควบคุมอย่างเดียวแล้วนะครับ ก็ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกที่สวิตช์ S 1.2 ครับ คลิกแล้วปล่อยมือได้เลยนะครับ ลูกสูบก็จะเกิดการทำงานตามที่เราเห็นแบบนี้นะครับ อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นการทำงานของวงจรที่เรากำลังเขียนอยู่ตอนนี้นะครับ